ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้มาในวันอาสาฬหบูชานะ เพื่อนๆคนไหนคะที่มีปัญหาคราบเหลืองคราบขาวติดเสื้อผ้าเป็นคราบโรลออนบ้างคะ เพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเหล่านี้นะคะ สาเหตุนะคะอาจจะมาจากนะคะ เวลาที่เราทาโรลออนเราทาผิดวิธีหรือเปล่า เช่น ทาโรลออนในปริมาณที่มันมากเกินไป อันนี้ก็ทำให้เกิดคราบบนเสื้อผ้าได้ หรือทาโรลออนแล้วโรลออนยังไม่แห้ง แล้วเราก็รีบสวมเสื้อผ้าเลย อันนี้ก็ทำให้เกิดคราบบนเสื้อผ้าได้ และคนที่มีนิสัยชอบใส่เสื้อผ้าก่อนแล้วไปทาโรลออนทีหลัง อันนี้ก็ทำให้มีคราบเหลืองคราบขาวติดเสื้อผ้าได้นะคะ วิธีการแก้ก็คือเราก็ทาโรลออนในปริมาณที่เหมาะสมอาจจะทารอบเดียวไม่ต้องทาเยอะนะคะ หรือรอให้โรลออนมันแห้งก่อนแล้วเราค่อยสวมเสื้อผ้านะคะ ใช้ไดร์เป่าหรือว่า ใช้อะไรล่ะ ในปริมาณที่มันเหมาะสมทารอบเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือว่า เลือกโรลออนนะคะที่มันไม่ทิ้งคราบนี้อย่างโรลออนกิฟฟารีนทุกสูตรเลยนะคะ ใช้แล้วไม่ทิ้งคราบบนเสื้อผ้าอันนี้ครูวันเชียร์นะคะเพื่อนๆคะลองใช้